สวัสดีครับทุกคน ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่ามาร์เซโล่ ลิปปี้ กุนซือชื่อดังชาวอิตาลีที่เคยพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2006 จะเข้ามารับงานคุมทัพทีมชาติไทยต่อจากอากิระ นิชิโนะ ซึ่งข่าวนี้ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล และมีช่องต่างๆที่เอาไปนำเสนอกันมากมายว่ามาร์เซโล่ ลิปปี้กำลังจะมาคุมทัพทีมชาติไทย โดยมีการอ้างว่าลิปปี้ได้บอกกับลูกศิษย์อย่างหลี่เตี๋ยกุนซือของทีมชาติจีนในเวลานี้ ว่าเขากำลังจะมาช่วยทีมชาติไทย ซึ่งทางต้นเรื่องได้นำเสนอว่า เขานั้นได้แปลข่าวมาจากเว็บไซต์หนึ่งของประเทศจีน และก็ได้เล่าถึงเหตุผลต่างๆ อย่างเช่นการที่ลิปปี้โดนแทรกแซงการทำงานจากสมาคมฟุตบอลจีน โดยหลังจากที่มีข่าวออกมาเช่นนั้นทำให้ทั้งสื่อและแฟนบอลต่างสงสัยกันว่า โค้ชระดับโลกอย่างมาร์เซโล่ ลิปปี้จะมาคุมทัพทีมชาติไทยจริงๆเหรอ พอลิปปี้นั้นถือว่าเป็นกุนซือ big name ระดับโลกที่กวาดแชมป์ในทวีปยุโรปมาอย่างมากมาย จากการพายูเวนตุสคว้าแชมป์เซเรียอา 5 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2006 1 สมัย ซึ่งในระดับเอเชีย ลิปปี้เคยพากวางโจวเอเวอร์แกรนด์คว้าแชมป์ลีกไป 3 สมัย และคว้าแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกไป 1 สมัย รวมถึงยังเคยพาทัพทีมชาติจีนเอาชนะทีมชาติไทย 2-1 และทะลุเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพปี 2019 อีกด้วย และอีกสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นข้อสงสัยจุดที่ใหญ่ที่สุดของแฟนบอลชาวไทยเลยคือ เราจะมีเงินจ้างมาเซโล ลิปปี้ไหม เพราะถ้าดูจากค่าเหนื่อยล่าสุดที่ลิปปี้ได้รับจากทีมชาติจีน ค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่ 18 ล้านเหรียญต่อปี หรือประมาณ 570 ล้านบาทต่อปี ตกเดือนละ 47.5 ล้านบาท ส่วนกุนซือคนปัจจุบันของทีมชาติไทยอย่างอากิระ นิชิโนะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 30 ล้านบาทต่อปี หรือตกเดือนละประมาณ 2.5 ล้านบาท ซึ่ง 2.5 ล้านบาทที่ว่าปัจจุบันสมาคมฟุตบอลยังต้องขอปรับลด และไม่ได้จ่ายเต็มจำนวนด้วยซ้ำ แล้วเมื่อเทียบดูตัวเลขค่าเหนื่อยแล้ว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีมชาติไทยจะมีเงินจ้างมาเซโล ลิปปี้ ต่อให้ลิปปี้จะพยายามลดค่าเหนื่อยลงมาแล้วก็ตาม แต่ทีมชาติไทยในเวลานี้คงมีงบประมาณไม่พออย่างแน่นอน ซึ่งสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีอีกหนึ่งอย่างว่าข่าวของลิปปี้กับทีมชาติไทยมันเป็น fake news หรือข่าวปลอมที่มีคนนั่งเทียนเขียนข่าวเพื่อสร้างกระแสขึ้นมาเอง คือการเปิดเผยจากกูรูลูกหนังของวงการฟุตบอลจีนอย่างเพจเล่าเรื่องบอลจีนที่ได้ไขข้อกระจ่างถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ที่ประเทศจีนนั้นไม่ได้มีกระแสข่าวเรื่องของมาเซโล ลิปปี้กับทีมชาติไทยแต่อย่างใด ซึ่งเมื่อเขาเปิดหัวมาอย่างนี้ถึงกับทำเอาแฟนบอลและสื่อต่างๆถึงกับร้องอ้าว แล้วไหนบอกว่าทำการแปลมาจากเว็บไซต์ข่าวของประเทศจีน ซึ่งทางเพจยังได้เขียนเพิ่มเติมอีกว่า จริงๆข่าวนี้มันก็คล้ายๆกับข่าวของชนาธิป สรงกระสินธ์จะย้ายไปลงเล่นที่ไชนีสซูเปอร์ลีกเมื่อ 2-3 ปีก่อน ซึ่งเป็นข่าวที่สื่อไทยเขียนข่าวเล่นกันเอง แต่ในประเทศจีนนั้นไม่มีข่าวดังกล่าวเลย ซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ก็คงทำให้หลายคนถึงกับร้องว่า เอ้าไอสัตว์แม่งมั่วนี่หว่า และถ้าลองไปฟังคำสัมภาษณ์จาก go.com ที่ลงไว้ มาเซโล ลิปปี้นั้นได้ประกาศยุติอาชีพกุนซืออย่างเป็นทางการไปแล้วตั้งแต่ในช่วงตุลาคมปี 2020 ที่ผ่านมา โดยในวันนั้นลิปปี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ผมคิดว่าผมทำงานโค้ชเสร็จสิ้นแล้ว และผมคิดว่ามันควรพอได้แล้ว บางทีผมอาจจะมีประโยชน์ในบทบาทอื่นๆในโลกของฟุตบอล ซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไป และสำหรับคนที่ยังสงสัยว่าเอ้า แล้วเพจเล่าเรื่องบอลจีนที่บอกว่าชัวร์เรื่องบอลจีนเนี่ยเขาชัวร์แค่ไหน งั้นผมก็ขอยกเคสอีกหนึ่งเคสเกี่ยวกับฟุตบอลจีนที่โด่งดังไปทั่วโลก อย่างกรณีที่มีข่าวว่าเจ้าของทีมชาวจีนรายหนึ่งทำการซื้อทีมและส่งลูกชายของตัวเองไปลงเล่น ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นๆหรือเคยเห็นข่าวนี้มาบ้างแล้ว เพราะในช่วงเดือนที่ผ่านมามันเป็นข่าวที่ดังมาก ไม่ว่าจะเป็นสื่อไทยหรือสื่อต่างประเทศ ต่างก็เอาเรื่องนี้ไปนำเสนอและสร้างยอดไลค์ยอดแชร์ให้กับช่องกันยกใหญ่ แต่ต้องขอบอกให้ทุกคนรู้ตรงนี้ว่ามันคือข่าวปลอม ใช่ครับ มันคือข่าวปลอม ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้จากเพจเล่าเรื่องบอลจีนตอนหาข้อมูลทำคลิปลิปปี้กับทีมชาติไทยนี่เช่นกัน โดยความจริงถึงเรื่องพ่อลูกชาวจีนซื้อทีมไว้ลงเตะกันเอง ถูกเปิดเผยออกมาโดยเพจเล่าเรื่องบอลจีนว่า นักเตะรูปร่างท้วมใส่เสื้อสีฟ้าที่กำลังจะทำการเตะมุม ที่ปรากฏคลิปจนโด่งดังไปทั่วโลกโซเชียล แท้จริงแล้วไม่ใช่ลูกเจ้าของทีม แต่เขามีชื่อว่าซูกวงหนาน เจ้าของทีมจีหลินไปเจีย สโมสรระดับดิวิชั่น 3 ของประเทศจีน ซึ่งเหตุผลที่เขาต้องส่งตัวเองลงมาเล่น ก็เพราะลูกทีมหลายคนประท้วงเรื่องการค้างจ่ายเงินเดือนทำให้ไม่มีใครยอมลงสนาม ตัวเขาจึงต้องลงมาเล่นเอง และที่สำคัญเหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่ปี 2019 แล้ว ไม่ใช่เหตุการณ์ปัจจุบันที่สื่อนำมาเสนอกัน เพราะในปัจจุบันจีลินไปเจียทีมนี้ได้ทำการยุบทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่แหละครับ คือความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับข่าวของมาร์เซโล่ ลิปปี้กุนซือระดับโลกที่มีข่าวว่าจะมาคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทย ซึ่งสำหรับผมก็ต้องขอบอกว่ามันเป็นข่าวที่มั่วมากๆ เพราะจากตัวเลขค่าเหนื่อยของลิปปี้เอง บวกกับสถานการณ์การเงินของสมาคมฟุตบอลไทยในตอนนี้ มันดูไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ รวมถึงคำสัมภาษณ์ของลิปปี้ว่า เขาอยากจะทำประโยชน์ในบทบาทอื่นๆที่ไม่ใช่โค้ชแล้ว ยิ่งเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าข่าวนี้มันคือข่าวปลอมหรือข่าว fake news ซึ่งหลังจากที่ผมได้หาข้อมูลทั้งหมดมาให้ทุกคนได้รับทราบกันไป ก็คงจะแล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนแล้วล่ะครับว่า จะเชื่อหรือไม่เชื่อกับข่าวของลิปปี้กับทีมชาติไทย เพราะผมก็คงไปบังคับให้ใครเชื่อไม่ได้ ก็คงจะแล้วแต่จะเชื่อ แต่ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่ สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับข่าวของมาร์เซโล่ ลิปปี้กับทีมชาติไทยกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ